สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งครับ การเลี้ยงกุ้งนะครับ อย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือเชื้อก่อโรคนะครับที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียนะครับที่ตอนนี้สร้างในเรื่องของความเสียหายแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคไตด่วนเองนะครับโรคขี้ขาวเองนะครับผมส่งผลให้เรามีต้นทุนแฝงที่สูงมากขึ้นนะครับ และแต่ในวันนี้นะครับผม เราจะมีตัวช่วยที่จะช่วยลดความเสี่ยง ลดความเสียหายจากโรคแบคทีเรียเหล่านี้ลงนะครับ โดยใช้ไข่ขาวนั่นเองนะครับ ไข่ไก่นี่แหละครับผมจะเป็นตัวช่วยของเราฟังดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ข้อมูลในวันนี้นะครับเราจะไปเจาะในเรื่องของการสกัดไลโซไซม์จากไข่ขาวนะครับ เพื่อช่วยควบคุมเชื้อแบคทีเรีย รวมถึงนะครับเราจะนำไลโซไซม์เนี่ยนะครับไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในการเลี้ยงกุ้งในบ่อดินอย่างได้ผลและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ สามารถลดจะมาลดปัญหาความเสียหายจากเชื้อแบคทีเรียได้ไม่ว่าจะเป็นโรคไตด่วนหรือโรคขี้ขาวเองนะครับผมฟังดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
วันนี้นะครับ สวัสดีครับดรวีรพงศ์ครับผม
สวัสดีครับ
อีกทีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับผมจะอยากจะให้ดรวีรพงศ์นะครับ พูดถึงในเรื่องของเอ่อเล่าถึงความเป็นมาในการที่เรานำตัวสารสกัดไลโซไซม์จากไข่ขาวในไข่ไก่นะครับผมมาใช้ในการควบคุมเชื้อแบคทีเรียครับ มีความเป็นมายังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
มันมาจากการที่เราเราอยู่ในผมผมมาเป็นนักวิจัยอยู่กลุ่มวิจัยส่วนผสมฟังก์ชันและนวัตกรรมอาหารนะครับศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ งานวิจัยเนี่ยมัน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 เริ่มจากการที่ผมเนี่ยคลุกคลีอยู่กับวงการจุลชีววิทยาทางอาหารนะครับเริ่มต้น แล้วทีนี้เนี่ยเราเรารู้มาว่าต้นน้ำของกระบวนของของอาหารทั้งหลายเนี่ยมันมาจากการเพาะปลูกพืชกับการเลี้ยงสัตว์ ทีนี้พอเราไปดูอะครับแหล่งที่มาในการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์แหล่งหนึ่งก็คือมันปนเปื้อนมาตั้งแต่การเพาะเลี้ยงสัตว์แล้วก็การแก้ปัญหาในปัจจุบันนะครับก็ยังมีการใช้สารเคมีหรือพวกยาปฏิชีวนะในการควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์อยู่ซึ่งตรงนั้นน่ะนอกจากจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยอาจจะเกิดการกลายพันธุ์นะครับดื้อยาได้แล้วเนี่ยมันอาจจะตกค้างมาถึงกลุ่มผู้บริโภคซึ่งเป็นปลายทางของการเพาะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์พวกนี้นะครับทางทีมวิจัยอะครับก็เลยคิดคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรให้สามารถควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ได้โดยที่ลดการใช้ยาปฏิชีวนะหรือพวกสารเคมีนะครับก็เลยมองหาสารธรรมชาติที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อหรือฆ่าเชื้อได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่อันตรายต่อตัวสัตว์หรือตัวผู้บริโภคจนวันหนึ่งเนี่ยเรามาพบสารที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของเอนไซม์นะครับตัวหนึ่งก็คือตัวไลโซไซม์นะครับไลโซไซม์เนี่ยเราพบได้ในทั่วไปเลยนะครับในในน้ำตาน้ำมูกน้ำลายหรือว่าในไข่ในปัจจุบันนะครับไลโซไซม์ที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยก็คือไลโซไซม์จากไข่ไก่ นะครับมันอยู่ในไข่ขาวของไก่มันเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งครับในในไข่ไก่เนี่ยไลโซไซม์ก็ทำหน้าที่เป็นสารยับยั้งแบคทีเรียหรือสารฆ่าแบคทีเรียนะครับเมื่อเมื่อเมื่อแบคทีเรียมันเจาะเข้ามาในไข่ไก่เนี่ยตัวไลโซไซม์เนี่ยก็จะเข้าไปไปย่อยตัดผนังเซลล์ของของแบคทีเรียนะครับทำให้แบคทีเรียตายอันนี้ก็คือกลไกการทำงานของไลโซไซม์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียพอเราเห็นประโยชน์ตรงนี้นะครับเราก็เลยพยายามดึงเอาไลโซไซม์จากไข่ขาวของไก่เนี่ยมาใช้ในการควบคุมแบคทีเรียในการเพาะเลี้ยงสัตว์
ครับผม
อันนี้เป็นที่มาคร่าวๆนะครับใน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 ว่าทำไมเราถึงเอาไลโซไซม์มาใช้นะครับ
การนำตัวสารสกัดจากไลโซไซม์เนี่ยมาใช้ในการควบคุมแบคทีเรียในการเพาะเลี้ยงสัตว์อันนี้คือเราสามารถที่จะเคลมเชื้อแบคทีเรียในในประเภทกลุ่มไหนได้บ้างครับดรครับ
จริงๆถ้าถ้าดูในตลาดทั่วไปนะครับไลโซไซม์ที่ที่ที่ขายกันอยู่ในปัจจุบันนะครับมันจะสามารถฆ่าเชื้อในกลุ่มที่เขาเรียกว่าแบคทีเรียแกรมบวกนะครับก็คือแบคทีเรียทั่วไปพวก Staphylococcus aureus Streptococcus อะไรพวกนี้นะครับแต่แบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งที่มันจะมีความสำคัญในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับก็คือแบคทีเรียแกรมลบนะครับเช่นพวก วิบริโอ ที่เป็นปัญหาในในการเลี้ยงกุ้งนะครับแอโรโมแนสที่เป็นปัญหาในการเลี้ยงปลาหรือแม้แต่กระทั่งซัลโมเนลลาอีโคไลที่เป็นปัญหาในการเลี้ยงปศุสัตว์ทั้งหลายที่ทำให้ให้สัตว์ท้องเสียรุนแรงนะครับพวกนี้กลุ่มแกรมลบทั้งหลายเนี่ยไลโซไซม์ปกติอ่ะจะไม่สามารถยับยั้งหรือฆ่าเชื้อแบคทีเรียกลุ่มนี้ได้ทางทีมวิจัยเนี่ยก็เลยมีการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะปรับปรุงให้ไลโซไซม์เนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแกรมลบได้ด้วยเราใช้เวลาประมาณห้าปีในการพัฒนานะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ในระดับห้องปฏิบัติการเลยจนจนกระทั่งเรามาทดลองในใน farm trial นะครับอ่าไลโซไซม์ของของของทีมนะครับก็สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ทั้งแกรมบวกและแกรมลบปัจจุบันเนี่ยที่ที่ยับยั้งได้นะครับก็จะเป็นพวก วิบริโอ นะครับพวกแอโรโมเนสซูโดโมเนสซัลโมเนลลาอีโคไลนะครับแล้วก็พวกแกรมบวกก็จะเป็นพวก Staphylococcus aureus พวก Streptococcus ที่ทำให้มีปัญหาในปลาพวกปลาน้ำจืดนะครับ Streptococcus แล้วก็ในหมูที่ทำให้หมูข้ออักเสบอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นความสามารถของไลโซไซม์ที่เราพัฒนาขึ้นครับ
ครับผม ครับผมหมายความว่าเมื่อกี้ก็คือเราสามารถที่จะยับยั้งในส่วนของตัวแบคทีเรียทั้งแกรมบวกแกรมลบได้โดยเฉพาะในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็คือเชื้อ วิบริโอ เองก็ สร้างปัญหาที่ทำให้เกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการไตด่วนโรคไตด่วนหรือว่าอาการขี้ขาวตรงนี้ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปนำไปประยุกต์ใช้ได้ไหมครับดรครับ
จากการทดลองในห้องปฏิบัติการนะครับช่วงแรกของการพัฒนาเนี่ยเราเราไปโฟกัสที่แบคทีเรีย วิบริโอ ที่ทำให้เป็นโรคตายด่วนเพราะว่าช่วงช่วงที่เราวิจัยตอนนั้นน่ะโรคตายด่วนมันค่อนข้างยังแรงอยู่นะครับเราก็เลยมีมีคอลเลกชันของเชื้อที่ทำให้เกิดตายด่วนเยอะก็ปรากฏว่าไลโซไซม์ของเราสามารถยับยั้งเชื้อ วิบริโอ ที่เป็นสาเหตุของการตายด่วนได้ทั้งในห้องปฏิบัติการนะครับในหลอดทดลองเนี่ยนะครับแล้วก็ เราเอาในการทดลองแบบ challenge test ก็คือเอาเชื้อ วิบริโอ ที่ทำให้เกิดการตายด่วนเนี่ย inoc เข้าไปในตัวกุ้งนะครับแล้วก็เอาไลโซไซม์ให้กินปรากฏว่ากุ้งรอดนะครับรอดรอดเพิ่มขึ้นจากชุดการทดลองควบคุมเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับก็ก็ชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของไลโซไซม์ของเรานะครับส่วนระยะหลังๆเนี่ยมันมันเริ่มมีขี้ขาวเข้ามาแล้วนะครับก็ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากดร.สุพิษนะครับไทยยูเนียนนะครับช่วยช่วยทดลองให้นะครับว่ามันสามารถช่วยควบคุมอาการขี้ขาวที่มีสาเหตุมาจากพวก วิบริโอ หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็จากการทดลองหลายๆครั้งเนี่ยเราก็พบว่ามันมีประสิทธิภาพที่ช่วยควบคุมนะครับช่วยหยุดอาการขี้ขาวได้นะครับอันนี้อาจจะรบกวนดร.สุพิษอธิบายในในในรอบหลังนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ประเด็นต่อไปครับดรอยากจะทราบถึงในเรื่องของกลไกในการทำงานของตัวไลโซไซม์ในการที่ไปย่อย ย่อยสลายตัวผนังของเซลล์แบคทีเรีย
ครับตัวไลโซไซม์ครับโดยโดยโดยกลไกทั่วไปของมันนะครับมันเป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะครับเอนไซม์เนี่ยก็จะเร่งปฏิกิริยาการไฮโดรไลซิสหรือว่าการสลายพันธะ ซึ่งพันธะบนผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับตัวหลักๆก็คือเปปติโดไกลแคนนะครับเป็นเป็นโครงสร้างหลักของแบคทีเรียทั้งแกรมบวกแกรมลบแหละ ไลโซไซม์เนี่ยเมื่อมันไปเจอกับผนังเซลล์ของแบคทีเรียครับเจอเปปติโดไกลแคนมันก็จะกระตุ้นการสลาย ของผนังเซลล์เมื่อผนังเซลล์แบคทีเรียสลายออกเนี่ยครับเซลล์มันก็จะตายนะครับเพราะว่าสิ่งแบคทีเรียมันเป็นมันมีเฉพาะผนังเซลล์ครับที่หุ้มตัวมันอยู่ พอผนังเซลล์สลายปุ๊บมันก็ตายเลยทีนี้เนี่ยกลไกพิเศษของไลโซไซม์ที่เราพัฒนาขึ้นนะครับมันมีกลไกสำคัญนอกจากการที่สลายผนังเซลล์อีกก็คือกลไกการเสียบทะลุผนังเซลล์ครับกลไกการเสียบทะลุผนังเซลล์เนี่ยตัวไลโซไซม์มันจะเจาะนะครับแทนที่จะตัดเนี่ยมันเจาะด้วยพอเจาะเยอะๆเนี่ยผนังเซลล์มันเหมือนเป็นรูครับเหมือนลูกโป่งที่โดนเจาะครับ ตัวของเหลวหรือสารสำคัญที่อยู่ในเซลล์ทั้ง ดี เอ็น เอ ทั้งโปรตีนอะไรเงี้ยมันก็สามารถไหลออกมานอกเซลล์ได้พอเซลล์ไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีโปรตีนสำคัญเนี่ยเซลล์ก็จะตายนะครับก็จะเป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งที่พิเศษขึ้นมาสำหรับไลโซไซม์ที่เราพัฒนาขึ้นอันนี้ก็คือการกลไกการทำงานหลักๆของไลโซไซม์นะครับนอกจากนี้นะครับเราพบว่าไลโซไซม์นะครับการการทดลองในฟาร์มเนาะในฟาร์มทดลองนะครับก็เราพบว่านอกจากที่ไลโซไซม์จะช่วยสามารถฆ่าเชื้อในทางเดินอาหารของกุ้งได้แล้วนะครับมันสามารถช่วยกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันพูดง่ายๆก็คือว่าไลโซไซม์เนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันของสัตว์ของกุ้งได้ด้วยนะครับพอภูมิคุ้มกันของสัตว์ดีเนี่ยครับแบคทีเรียหรือเชื้ออื่นๆที่จะเข้ามาทีหลังนะครับมันเข้ามาก็เหมือนเรามีภูมิครับเราก็จะต่อต้านกับกับโรคแบคทีเรียพวกนั้นได้ก็จะทำให้สัตว์เนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วยง่ายก็เป็นสองกลไกหลักๆที่ที่เราค้นพบระหว่างการทดลองในช่วงห้าปีที่ผ่านมาครับ
ครับผมในส่วนของแง่ประสิทธิภาพนะครับในการที่ย่อยสลายตัว แบคทีเรียเนี่ยครับผมเป็นยังไงบ้างครับในแง่ประสิทธิภาพในเชิงตรงนี้ครับ
จากการทดลองเรื่องประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อนะครับเราทดลองเปรียบเทียบระหว่างไลโซไซม์ปกติกับไลโซไซม์ที่เราที่เราพัฒนาขึ้นแล้วนะครับว่ามันมีความสามารถแตกต่างกันไหมอย่างที่บอกอะครับว่าความสามารถของสองอย่างเนี่ยต่างกันก็คือไลโซไซม์ปกติยับยั้งเฉพาะแกรมบวกนะครับแบคทีเรียแกรมบวกแต่ไลโซไซม์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยยับยั้งแบคทีเรียแกรมลบด้วยนะครับก็คือมีเก่งกว่าแหละมีมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อได้ดีได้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 ครอบคลุมหลายชนิดกว่าแล้วก็ในในชนิดเดียวกันนะครับแบคทีเรียแกรมบวกด้วยกันนะครับไลโซไซม์ที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อได้ดีกว่าประมาณ สองถึงสิบ เท่านะครับ เมื่อเทียบกับไลโซไซม์ปกติก็คือใช้ใช้ของเราอ่ะน้อยกว่าประมาณ สองถึงสิบ เท่าก็สามารถยับยั้งเชื้อได้แล้วนะครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ที่ดีกว่า
ครับผมตัวไลโซไซม์ที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยครับมีชื่อเฉพาะไหมครับดรครับ
ถ้าถ้าในในแลบเราอะนะครับเราก็จะมีโค้ดของเราก็คือตัว e-lysozyme ที ทู นะครับหรือว่า E ย่อมาจากคำว่า enhance นะครับ enhance lysozyme ที ทู ก็คือ ไลโซไซม์ที่เพิ่มฤทธิ์การยับยั้งแบคทีเรียไปแล้วนะครับ ที ทู ก็คือสูตรที่สองของเราครับ
ครับผมก็คือ
ส่วนส่วนพอพอส่งต่อไปที่ไทยยูเนียนเนี่ยก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่ง ครับ
ครับผมก็คือเราจะเป็นในส่วนของ e-lysozyme ที ทู ที่สามารถที่จะ ยับยั้งเชื้อทั้งแกรมบวกแกรมลบและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิมจากเดิม สองถึงสิบ เท่าถูกไหมฮะตัวนี้
ใช่ครับ
ครับผมในส่วนของตัวรูปแบบการใช้บ้างหรือว่าในรูปแบบของ e-lysozyme ที ทู ครับจะออกมาที่เรานำมาใช้จะเป็นรูปแบบไหนครับผมแล้วในเรื่องของการนำไปใช้ใช้รูปแบบใดครับ
ในในห้องปฏิบัติการนะครับเราเราเราสิ้นสุดที่การทำเป็นผงตัวไลโซไซม์ ที ทู แต่เมื่อเอาไปใช้ใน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 ฟาร์มหรือในเกษตรกรเนี่ยเราส่งต่อให้ทางไทยยูเนียนนะครับเป็นผู้พัฒนาสูตรเชิงการค้าให้เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันพิเศษบางอย่างลงไปด้วยอันนี้อาจจะต้องขออ่าดร.สุพิษช่วยอธิบายนะครับส่วนนี้นะครับ
ค่ะคือทางของไทยยูเนียนเองเนี่ยหลังจากที่เราได้อีไลโซไซม์มาแล้วหรือไลโซไซม์ ที ทู มาแล้วเนี่ย
ครับ
เราได้ประสานงานกับทางบริษัท โอ วี เอฟ Ovo Food Tech ให้เขาเป็นผู้ผลิตโดยที่เราจะบอกสูตรให้เขาไปสูตรที่เราใช้เนี่ยเราขอขึ้นทะเบียนไว้กับกรมประมงในลักษณะของเป็นสารเสริมแร่ธาตุสารเสริมแร่ธาตุรองซึ่งแร่ธาตุรองที่เราคัดเลือกมาแล้วเนี่ยก็คือเป็นตัวที่จะไปช่วย คือในด้านของการเพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นนั่นก็คือพวก zinc กับ copper
ครับ
ปริมาณที่เราใส่ลงไปเนี่ยเมื่อคิดคำนวณโดสที่ใช้เนี่ยมันจะอยู่ในระดับของ requirement คือไม่ได้ overdose
ครับผม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราหลังจากที่เราทำ premix เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็ส่งกลับไปที่ Biotech ให้ทาง Biotech ไปทดสอบอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ผลที่ทางดรวีรพงศ์ทดสอบออกมาเนี่ยพบว่ามีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเดิม ใช่ไหมคะ
ในในทางแลบที่ที่ผมทำนะครับผมจะตรวจสอบเรื่องฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะครับเราปรากฏว่าตัว Magic D Plus นะครับซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างแร่ธาตุรองต่างๆกับไลโซไซม์ ที ทู เนี่ยครับมันสามารถยับยั้งเชื้อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็คือใช้โดสน้อยลงไปอีกก็สามารถยับยั้งเชื้อได้นะครับอันนี้ในห้องปฏิบัติการ
ครับผม
แต่ประเด็นใน realistic แล้วเนี่ยคือในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ยังคงใช้โดสของ อีไลโซไซม์ในลักษณะของตามตามที่ Biotech เขานำเสนอมาให้คือเป็นลักษณะของถ้าทรีทเมนต์ก็คือรู้สึกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี พี เอ็ม เนอะ
นี่คืออัตราส่วนในการใช้
ใช่ครับ
ใช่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 
ใช่ไหมครับทรีทเมนต์นี่คือใช้ในการแก้ปัญหารักษาที่
แก้ปัญหารักษาใช่แต่มันจะมีอีกโดสหนึ่งคือโดสของการ preventive preventive นี่ใช้ถึงแค่
ก็
ห้า พี พี เอ็ม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็กำลังกำลังพัฒนาต่อเป็นลักษณะของ premix ซึ่งกำลังขอขึ้นทะเบียนกับกรมประมง
ครับผม
ซึ่งจะทำให้คือเรียกว่าราคามันจะถูกย่อมเยากว่ากว่า Magic D Plus ที่เราพัฒนาไว้เพื่อการรักษา
ก็คือเราจะแยกเป็นสอง formula คือว่าสูตรในการรักษากับสูตรในการป้องกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของตัวเรื่องของช่วงเวลาในการใช้หรือ previous time ว่าสมมติว่ารักษาควรจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี พี เอ็ม ตลอดมีระยะเวลาในการใช้กี่วันหรือว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยการใช้
ป้องกัน
Magic D Plus เพื่อการรักษาขี้ขาวนี่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใช้ในการรักษาเลยทีเดียวแต่เราสามารถใช้เพื่อป้องกันได้นั่นหมายถึงว่าปกติแล้วน่ะเกษตรกรเขารู้อยู่แล้วว่าช่วงไหนที่อาการของขี้ขาวจะเกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ Magic D Plus เนี่ยในการป้องกันไว้ก่อนได้อย่างเช่นมันจะเกิดในช่วงระยะอายุสักหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยก่อนที่จะเกิดน่ะคือสภาวะของเขาเรียกไบโอมาสหรือปริมาณของอาหารเสียอาหารเหลือในน้ำหรือของเสียในน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ในการควบคุมไว้ได้อย่างเช่นใช้สักสองวันในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ใช้ครั้งสักสองวันต่อเนื่อง
ครับ
เพื่อที่จะให้ให้ Magic D Plus ไปทำหน้าที่ก็คือตามที่ดร.วีรพงศ์พูดก็คือว่าสามารถที่จะไปย่อยสลายตัวผนังเซลล์แล้วก็ไปสร้างภูมิคุ้มกันภายในตัวสัตว์น้ำได้นั่นก็คือจะทำให้เขาเรียกว่าถึงมันจะเกิดมันก็จะเจือจางมันจะไม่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 รุนแรงในกระบวนการของการรักษามันจะทำได้ง่ายขึ้น
ครับผม
อันอันนั้นคือนั่นนั่นในเทอมของ Magic D Plus นะคะ
ครับ
แต่สำหรับ premix ที่เรากำลังจะขึ้นทะเบียนนั่นนั่นคืออีกช็อตนึงคือสามารถใช้ ต่อเนื่องได้แต่ว่าเป็น preventive คือเป็นการป้องกันเพราะโดสของ
ต่อเนื่องได้เลย
อีไลโซไซม์ที่อยู่ในเนี้ย
น้อยมาก
จะน้อยอ่าแล้วก็แต่ว่ามันจะมีตัวอื่นที่จะเสริม
จะน้อยกว่า ภูมิคุ้มกัน
ให้กับอ่าใช่คือจะมีแร่ธาตุเหมือนเดิมแล้วก็แต่ว่าที่เสริมเพิ่มเติมก็คือมีวิตามินกลุ่มของวิตามินเพิ่มให้
ครับผมก็คืออันนี้คือในส่วนของตัวประสิทธิภาพในการใช้จริง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปในส่วนเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการใช้จริงกันในเรื่องของ
ใช่ใช่ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์ม
อ่ากับมันมีงานวิจัยที่กับงานที่ทางห้องแลบก็ทำไว้ก็อย่างเช่นพวกการ
ได้ครับ
streak plate เพื่อดูเชื้อหลังจากที่ให้พวก Magic D Plus หรือว่าให้ premix อะไรประมาณนั้นนะคะก็ก็เดี๋ยวไว้ค่อยดูกันต่อไป
ได้ครับผมขออนุญาตกลับมาที่ดรวีรพงศ์ครับเมื่อเมื่อย้อนกลับไปที่ว่าเราสามารถที่จะคุมเชื้อแบคทีเรียได้ก็คือในส่วนนี้คือในอย่างเช่นพวกแอโรโมแนสในปลาหรือว่าเชื้อก่อโรคต่างๆที่อยู่ในในสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์บกก็ก็สามารถควบคุมได้ถูกไหมครับผม
ในในตอนนี้เรายังไม่ได้ทดลองในสัตว์บกอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าเราในในห้องปฏิบัติการเนี่ยเราเอาตัวแทนของเชื้อแบคทีเรียที่ที่เป็นปัญหาในสัตว์บกนะครับมาทดลองทดสอบปรากฏว่าตัวไลโซไซม์แล้วก็สูตรทั้งหลายที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยยับยั้งเชื้อในกลุ่มพวกนั้นได้นะครับอย่างมีอย่างมีประสิทธิภาพก็คิดว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับในการที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อที่จะใช้งานในการเพาะเลี้ยงสัตว์บกนะครับ
อนาคตมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าที่เราสามารถที่จะทำเป็นในส่วนของตัวที่ว่าในอาหารคนด้วยมีความเป็นไปได้ไหมครับผมตรงนี้
โดยปกติไลโซไซม์ก็มีการใช้ในอาหารคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นไลโซไซม์ที่อย่างที่บอกก็คือว่าประสิทธิภาพยังไม่ได้ครอบคลุมทุกทุกแบคทีเรียทุกแกรมนะครับทีนี้เนี่ยเราก็มีการวางแผนเอาไว้นะครับว่าจะใช้ในในอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นระยะหลังนะครับระยะแรกเนี่ยเราจะเราจะมุ่งไปในด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับโดยเฉพาะสัตว์น้ำแล้วก็ปศุสัตว์ไป
ก็สุดท้ายครับผมดร.วิรพงศ์ในส่วนของนักวิจัยมีอะไรอยากจะฝากในส่วนของตัวความก้าวหน้าอะไรต่างๆไหมครับ
ก็มันเป็นยุคที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับเท่าเท่าที่ผมมองนะครับว่ามันน่าจะต้องเปลี่ยนจากการใช้สารเคมีหรือยาต่างๆมาเป็นยุคของเครื่องมือทางชีวภาพเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการฟาร์มให้เกี่ยวให้เป็นชีวภาพทั้งหมดนะครับแล้วก็การใช้สารทดแทนสารเคมีนะครับก็เป็นสารธรรมชาตินะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวสุขภาพสัตว์เองแล้วก็ผู้บริโภครวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็
ก็ไลโซไซม์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวนำร่องตัวหนึ่ง
ครับผมถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณดร.วีรพงศ์นะครับวรประโยชน์มากๆเลยสำหรับข้อมูลสารสกัดไลโซไซม์ในการควบคุมเชื้อแบคทีเรียครับผมขอบคุณครับดร.ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับ
พี่สุพิษครับจากที่เมื่อเช้าเราคุยกันเรื่องของตัวไลโซไซม์ ที ทู ในส่วนของตัวงานวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คือเราก็จะต่อยอดนำมาในส่วนของที่ว่าเราจะเอามาเป็นทำเป็นต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แล้วอย่างที่ดรได้ท่านได้บอกในช่วงเช้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวอะไรครับพี่
อ่าเมจิกดีพลัสซึ่งมีส่วนประกอบของอีไลโซไซม์หรือไลโซไซม์ ที ทู นะคะ แล้วก็บวกด้วยแร่ธาตุรองในกลุ่มของ zinc copper เพราะสองตัวนี้จะช่วยในการ boost immune ด้วยนะคะ
ครับก็อย่างที่อย่างที่เมื่อเช้าก็คือจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสองถึงสิบเท่า
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เมื่อเราใส่แร่ธาตุรองไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นหนักเข้าไปอีก
ครับผมตรงเนี้ยในส่วนของตัวเนี้ยที่เราจะเอามา เขาเรียกว่าอะไรเราจะมาดูในเรื่องของการ
ทำเนสเซอรี่อ่า
เราเราจะมาดูเรื่องของการสาธิตในการใช้จริงเลยทั้งในส่วนของตัวเนอร์เซอรี่แล้วก็ตัวบ่อดินเลย
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเราจะใช้ในการช่วยในการป้องกัน
ค่ะ
ขี้ขาว
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการรักษาด้วย
รักษาอ่า
ให้พี่สุพิษเล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของตัวการพัฒนา Magic D Plus ขึ้นมานิดนึงครับผมว่าเราทำไมเราถึงสนใจตัวนี้เรานำมาใช้ในการพัฒนาในส่วนของตัวการป้อง
คือหลังจากที่เราได้รับเอไลโซไซม์มาเนี่ยซึ่งทางทางไบโอเทคกับโอเวอร์เนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะให้เรา ขายเป็นลักษณะของ pure เราก็เลยต้องทำมาในลักษณะของสารเสริม จริงๆตอนแรกเลยเนี่ยเราทำเป็นลักษณะของสารเสริมโปรตีนซึ่งสารเสริมโปรตีนนั่นมันเป็น powder ไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาเป็นสารเสริมแร่ธาตุรอง
ครับ
เราก็เลยทำแร่ธาตุรองขึ้นมานะคะแร่ธาตุรองที่เราใช้นี่ก็มีอยู่สองตัวก็คือ zinc copper จริงๆมันมีตัวอื่นด้วยนะแต่ว่าสองตัวนี้คือตัวหลักเพราะว่าสองตัวนี้ช่วยในการ boost immune ด้วย พอเรามาทำแล้วเนี่ยพอทำเป็น premix เสร็จเรียบร้อยเราก็ส่งกลับไปที่ไบโอเทค ไบโอเทคเขาไปทำทดสอบในในในห้องแลบเขาก็พบว่ามันสามารถที่จะ คือประสิทธิภาพของมันมันสูงสูงมากกว่าเดิมอีก เราก็เลยบอกโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ทำสูตรนี้ แล้วก็เอาไปขึ้นทะเบียนกับกรมประมงตอนนี้เราก็ได้ Magic D Plus ที่ได้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็พร้อมขายในตลาดถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
ครับผมมาถึงเรื่องของประสิทธิภาพการใช้กันบ้าง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับการใช้ตัว Magic D Plus ในการในในผลการใช้การเลี้ยงจริงเลยเนี่ยครับ
อ่ะของเราเนี่ยจะมีฟาร์มอยู่สองส่วนคือฟาร์มที่ใช้จริงตลอดต่อเนื่องกับไอ้ฟาร์มที่ไม่เคยใช้เลยแล้วก็รอให้มันเกิดขี้ขาวแล้วก็เอาไปมาใช้ในการรักษาเราก็พบว่าไอ้ฟาร์มที่ใช้โดยที่ใช้เมจิกดีพลัสเนี่ยตัดเชื้อสิบวันตัดสักครั้งหนึ่ง ตัดสองวันอ่าพวกนี้เราจะไม่พบขี้ขาวเลยอะค่ะเราก็มองเห็นว่าเออมันมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพจริงทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามัน boost immune เนี่ย มันมันจริงๆมันจะช่วย boost immune แล้วก็มันช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตแต่ตอนนี้เรายังไม่ confirm นะ แต่เพียงแค่ว่า boost immune เนี่ยได้แน่นอนเพราะเราไม่เห็นขี้ขาวในบ่อนั้นเลย
อืม
แต่อีกบ่อนึงอ่ะที่ไม่ได้ใช้เลยอันนั้นเราก็พบว่ามันเกิดขี้ขาวเราก็เลยใช้โดสของการรักษาเพราะเราก็พบว่ามันสามารถที่จะทำให้ขี้ขาวนี่มันหายได้จริง
ครับผมในส่วนของตัว ปริมาณการใช้อะครับผม
สิ่งที่เราใช้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดเชื้อหรือว่าใช้ในการรักษาเราใช้ห้ากรัมต่ออาหารหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
ใช้ Magic D Plus ห้ากรัมต่ออาหารหนึ่งกิโลกรัม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเอามาละลายน้ำแล้วก็กินเข้าไปคลุกกับอาหารหรือจะ coat ด้วยอะไรบ้างด้วยก็ได้หรือจะไม่ coat ก็ได้เพราะว่าไลโซไซม์เนี่ยมันเป็น static มันสามารถ
ก็เป็นความเหนียวอยู่แล้ว
มันสามารถที่จะเกาะติดกับไอตัวอ่าเม็ดอาหารได้
เกาะติด
แต่การ coat เนี่ยมันจะทำให้พวกแร่ธาตุที่เราเราคัดเลือกแร่ธาตุที่เรียกว่าละลายน้ำมามาใส่ซึ่งตัวนั้นก็ถ้าไป coat อีกทีก็สามารถทำให้ ดูเกาะติดกับเม็ดอาหารได้เพิ่มมากขึ้น
ครับผมก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วรวมถึงกุ้งจะได้รับประโยชน์จากตัวแร่ธาตุแล้วก็สารกระตุ้นภูมิต่างๆที่เพิ่มเพิ่มเติมไปด้วยครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ คือไม่ลองไม่รู้คือรู้พอเอาไปใช้แล้วก็จะรู้เองว่ากุ้งนึ่งกระปรี้กระเปร่าจริง
<laughs> ครับ ในส่วนนี้ครับผมก็คือเหมือนกับว่าหลักการใช้คือเราให้ใช้ ตัว Magic D Plus หรือไลโซไซม์ ที ทู ที่เพิ่มที่เราเพิ่มเพิ่มเรื่องแร่ธาตุลงไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือไปทำให้เขาไปย่อยสลายเรื่องของตัวผนังเซลล์ของเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
ให้ให้ให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยลดปริมาณลง
ค่ะมันคือเหมือนกับว่ามันตายแหละพอย่อยเสร็จแล้วมันตายมันก็ทำให้น้ำ
ถูก อ่า
และตัวผนังเซลล์หรือพวกนั้นหลุดออกมาแล้วมันสามารถที่จะไปสร้างภูมิคุ้มกันได้
ครับระหว่างที่มันทำให้ลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียลงเนี่ยก็ทำกุ้งก็ฟื้นฟูตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ให้มีให้แข็งแรงขึ้นได้
ใช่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 ค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราสามารถฟื้นฟูในเรื่องของตัว อ่าสุขภาพกุ้งได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะข้ออีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่ามันไม่ใช่ยา มันคือสารที่เรียกว่าเป็นออร์แกนิกมันเป็นอินทรีย์มันไม่มีพิษมีภัย
อ่า เพราะสกัดจากไข่ขาว
ใช่มาจากไข่ขาวค่ะ
ฮะตรงนี้ก็คือพี่สุพีคิดว่า ในส่วนของตัว ตัวผลิตภัณฑ์อย่างในลักษณะนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการลดปัญหาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขี้ขาวก็ดีหรือว่าโรคตายด่วนก็ดีหรือว่าเชื้อแบคทีเรียอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามี
อยากนะฮะ ค่ะ ค่อนข้างจะมั่นใจค่ะว่าว่าสามารถช่วยได้
ครับ
สามารถช่วยได้ เพราะว่าเราจริงๆเราก็ยังมีงานคอที่จะทำเรื่อย กับของไบโอเทคต่อไปว่า โรคอื่นๆล่ะที่มันจะเกิดขึ้นมาในอนาคตว่าตัวนี้จะช่วยไหมหรือว่าจะต้องเอามาผสมกับสารตัวอื่นเพื่อเพื่อเพื่อช่วยล่ะค่ะ
อ่า
แต่ว่าในขั้นต้นเลยเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรียแทบทั้งแทบทั้งหมดที่เกี่ยวกับในสัตว์น้ำ
ก็คือเบื้องต้นคือจะเป็นการเรื่องเรื่องโรคแบคทีเรียในสัตว์น้ำทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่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 ค่ะ
ครับผมโอเคครับพี่ในส่วนของตัว อันนี้ก็คือในทั้งเรามีผลการทดลองในบ่อจริง ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ในบ่อจริงก็เหมือนอย่างที่ที่ที่คุยกันเมื่อเช้าบรีฟกันนิดหน่อยว่าตอนที่ใช้ในบ่อจริงเนี่ย ในบ่อทางทางที่ใช้แบบต่อเนื่องคือคือมีการตัดเชื้อบ่อนั้นจะไม่มีขี้ขาวเลย ไม่มีขี้ขาวเลยแต่ในบ่อที่ไม่ได้ใช้เลยคือเอาเอาเมจิกดีพลัสมาเก็บเพื่อจะรอดูเพื่อรักษาอันนั้นคือเกิดขี้ขาวแล้วจะมารักษามันก็หาย
ครับผม
มันก็หายค่ะ
ที่บอกว่าห้ากรัมต่ออาหารเท่าไหร่นะครับพี่
อาหารหนึ่งกิโลกรัม
อาหารหนึ่งกิโลกรัมใช้ให้ใช้ห้ากรัมอันนี้คือในส่วนของการป้องกัน
อันนี้คือทรีทเมนต์เลยค่ะทรีทเมนต์ค่ะทรีทเมนต์
เอาทรีทเมนต์เลยรักษาเลยแล้วถ้าป้องกันเนี่ยครับผม
ถ้าป้องกันเนี่ยใช้ในลักษณะเดียวกันได้แต่เราไม่ต้องใช้ทุกวัน
ครับ
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่บอกก็คือว่าใช้ อาจจะสิบวันหรือสองสัปดาห์ตัดเชื้อสักสองวันคือหมายถึงว่าให้ให้เมจิกดีพลัสเนี่ย สองวันทุกมื้ออาหาร
ก็ในในกรณีที่ว่าเราไม่พบขี้ขาวนะตรงนี้ก็คือให้ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะป้องกันไว้ป้องกันไว้ในขณะเดียวกันในคำว่าป้องกันอย่าลืมว่าเชื้อในธรรมชาติหรือในตัวกุ้งก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็สามารถที่จะ ไปช่วย ตัด คือย่อยโมเลกุลของของเชื้อที่เราเจอที่เจอในตัวกุ้งแล้วก็ช่วย boost immune ขึ้นมา
ครับผม
แบบต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและตัวช่วยที่ดีแต่อย่าลืมว่าอ่าปัจจัยที่ที่ที่มันทำให้เกิดโรคก็ไม่ได้มีแค่ตัวปัจจัยที่ทำให้ว่า
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่เฉพาะแค่เชื้อ <laughs> ปริมาณเชื้อปริมาณเชื้อในน้ำ
อ่า เราก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลคุณภาพน้ำ
ก็มี ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะก็จะต้องมีการฆ่าเชื้อในน้ำด้วยอย่างเช่นจะใช้ไอโอดีนอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นพิษต่อต่อสัตว์น้ำในบางช่วงค่ะเพื่อลดปริมาณเชื้อไม่ให้มากเกินไป
ครับผม แล้ว ร่วมกับการจัดการที่ดีด้วยทั้งในเรื่องของการดูแลคุณภาพน้ำ
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ
การคุมการให้อาหารการจัดการที่ดีการใช้จุลินทรีย์อะไรทุกหมดทุกอย่าง
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ค่ะอ่ะ
ควรจะรวมกันอยู่ในนี้
อย่างหนึ่งคือในช่วงของการใช้ Magic D Plus เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้จุลินทรีย์ในช่วงนั้นเพราะว่า เมจิกดีพลัสสามารถที่จะไปทำลายผนังเซลล์ของเชื้อ
จุลชีพทุกอย่าง
ของแบคทีเรียใช่ถูกต้อง
แทบจะทุกอย่างก็เท่ากับว่าใช้ก็คือไม่ก็คือหยุดหยุดใช้ไปก่อน
ถูกต้อง ค่ะ หยุดหยุดใช้ในช่วงที่ให้เท่านั้นเองแค่แค่วันนั้นอ่าค่ะ
อ๋อครับผมได้เลยครับผมตรงสุดท้ายครับที่มีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางฝ่ายวิจัยและพัฒนาเองหรือว่าในอนาคตในเรื่องของตัวอ่าการผลิตสินค้าอื่นๆหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นที่สามารถช่วยในการที่ว่าแก้ปัญหาเรื่องของการเกิดโรคระบาดตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วอยากจะพูดเกี่ยวเรื่องของ sustainability นะคะคือความยั่งยืนของการทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะคืออย่าลืมว่าการใช้สารเคมีและการใช้ยาอะไรพวกนี้มันจะเท่ากับว่าเป็นการสร้างและสะสม
อา
จะทำให้อนาคตเนี่ยมันเกิดโรคมากขึ้นมากขึ้น คือเราอ่ะอยากจะเขาเรียกว่าอยากหยุดการใช้ยาพวกนี้ซึ่งนอกเหนือจากว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำมันไม่ มันไม่ sustain มันไม่มันไม่ถาวรแล้วเนี่ย มันยังจะไปตกค้างซึ่งจะมีผลต่อคนที่กินนั่นคือเราถือว่าทำไมเราถึงได้มุ่งเน้นมาทางทำทางด้านของงานวิจัยที่จะช่วยเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ
ลดใช้ยาปฏิชีวนะลดการใช้สารเคมี
ใช่ ถูกถูกสารเคมีเนี่ยมันมีหลากหลายบางอย่างที่จะไปพิษแล้วมันก็มีความจำเป็นแต่สารเคมีบางชนิดมันก็เป็นอันตรายต่อคนคิดว่าเกษตรกรรู้ดีกว่าเรา
ตรงนี้ ใช่ครับตรงนี้เราก็คือ
ค่ะ
concern แล้วก็เป็นที่มาของงานวิจัยตัวนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลในเรื่องของตัวไลโซไซม์นะครับแล้วก็เมจิกดีพลัสนะครับจากทางดรสุพิษทองรอดที่ปรึกษาฝ่ายวิจัยและพัฒนาบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลล์จำกัดมหาชนครับขอบคุณมากครับดรครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ